ผมวันนี้เรามาเจอกับอยู่กับนายจงรีเทิร์นนะครับ อ่าเสื้ออย่างครับผมเช
ลำดวน
ครับผมเชฟหญิงนะครับวันนี้เชฟลำดวนนะครับผม เอฟ ซี ลำดวนครับ
จ้ะ
แฟนอ่า เอฟ ซี ลุงเวทเนาะครับผม นี่ครับเลขาเลขาลุงเวท
เลขา
<laughs> นี่ครับ วันนี้ยำหอยเชอรี่นะฮะเนาะหอยเชอรี่แบบอ่า
ใช่ค่ะ
แบบบ้านๆนะครับเนาะ ไม่ผ่านสารเคมีอะไรสักอย่างนะครับ นี่สุดยอดครับ ง่ายๆนะครับเนาะ อันนี้ก็เอาไปลวกก่อนใช่ไหมเนาะ
เออ
ลวกเอาแต่เนื้อมัน
ต้มก่อนเลย
ต้ม
เออ
ต้มให้สุกๆนะครับผมทำสะอาดเนาะเราไม่ได้แบบทำสิ่งที่
สะอาดสะอาดนะ
นี่ครับอืม ใส่มะนาวใส่อ่า อ่าเหมือน อ่าเหมือนลาบเหมือนอะไรพวกนี้เนาะใส่เครื่องปรุงประมาณนั้นแล้วแต่ความชอบ ชอบเค็มก็ใส่เค็มเยอะๆอยากให้อร่อยก็ใส่รสดีเยอะๆเหมือนเดิมครับ
เออ
นี่ครับ นี่ครับโอ้ย
เดี๋ยวคนให้กัน
ก็ค่อยปรุงไปทีละนิดเนาะชิมแล้วก็ถ้ารสอันไหนไม่ถึงก็ค่อยใส่เพิ่มเติม
อืม
นี่คือวิถีบ้านๆครับ สุดยอดนะฮะไม่ใช้เงินเนาะเราใช้เนี่ยครับสิ่งที่เราหาได้เนี่ยลองชิมให้ดูนะครับ เป็นยังไงครับ นี่ครับผมยกนิ้วโป้งนี้แสดงว่าผ่านครับ และอ่าเขาเรียกความหอมเนาะ แบบกินได้ครับผม หน้าตาบ้านๆกิน
กินกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ยิ่งดี
<laughs> กับแกมครับผมเหล้าขาวครับสุดยอดครับผมจวดไปอีกมื้อหนึ่งนะครับ อืมอาหารนี้ สุดยอด
หายากนะคะ
อ่านี่ครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ จานนี้จานละล้านไม่ขายครับผมเพราะมันแพงเกินไป <laughs> เอาจานละ หลักร้อยก็พอครับนี่แต่มันอยู่บ้านบ้านเราเนาะ
ใช่
ฟรีครับผมฟรีเราบริอ่าเราบริการด้วยใจ
อืมตำหลักไส้เพิ่นนั่นล่ะ
โอ้
รักไส้เพิ่นรักไส้ตา
ไก่อบฟางครับผมบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศนี้หา หาชมได้ยากเนาะเนี่ย
ครับผม
อันนี้ครับอ่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
อืม
ใส่ทรายข้างบนมัน
เอาน้ำใส่น้ำบ่
มันจะได้
เก็บดัง อืม
มันจะได้อ่าร้อนทั่วถึงนี่ครับ
ประมาณนั้น อ๋อเพิ่นเอาน้ำคม
เขาใส่ไปเรื่อยๆนั่นล่ะ
ๆครับผม
บรรยากาศสุดยอดครับผม บานนี้มีแล้ว เริ่มแล้วครับ นี่ ชาปนกิจ
จักสามเตียเนาะพี่น้องเนาะ
ชาปนกิจ จัดไปครับจวดๆอีกแล้ว
อือหือปัดโทปัดโทคือห่อนแต่ว่าปล่อย
ปาโท <laughs> นี่ครับ
มื้อนี้ก็
หมดแรก
มาดองตรงแบบ
นะ
ครั้งที่สองใส่ไปเลยครับ ครับ
ครับผมมาหลายที่ครับจะให้มาจากทางเหนือก็ได้ครับกรุงเทพก็ได้ครับร้อยเอ็ดก็ได้ครับผม
ถ่ายรูปตัวนั้น
สุดยอดครับ
จำได้อยู่
อืม
นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครบครัน สไตล์บ้านๆแน่นครับ
ครบเครื่องเรื่องผู้หญิง
กับนายจงรีเทิร์นน้องไส้มาเยี่ยมมายามมาถามข่าว
นี่ครับ ตอนนี้ก็ มอดแล้วครับผม
อ้ายไส้
อันนี้ก็ ได้บรรยากาศเปิด รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก
เลขที่ออกจะสุกหรือไม่สุก จะผ่านหรือไม่ผ่าน
นี่ครับ
ที่เปิดมีดให้ดู
สวยสวยสวยด้วย
เลขที่ออก ทาราทา ทาราทาโอ้โห
โอ้โห
อีหลีครับ
นี่
สุกอีหลีครับ
สวยงามครับผม สวยงาม
โอ้ย
ไม่ถึงกับเกียม ถ้าเราใส่ไปอีกนะ
อืม
สุดยอดในน้ำจิ้ม
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยน้ำมันนะ
น้ำมันจำได้เด้
เขาสิไปผสมกับไอ้ สีเดือกแล้ว
ครับผม
คืนนี้จัดหนักสองตัวเลยครับ
จัดหนักสองตัว
สองตัวเลย
ตัวหนึ่งต้ม
สุดยอดครับ
ตัวนึงต้ม
สุดยอดกับการต้อนรับในจงเนาะในจงรีเทิร์นขอบคุณมากครับผมเนาะมิตรภาพนี้มันหาไม่ได้ครับถ้าไม่ใช่อ่าบ้านๆเนาะ
เคียงมันก็สุก ครับ เออแม่น
ครับผมเนี่ยบ้านๆเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ไปบ้านไหนก็ทักหาเนาะ
ครับ
ทักหาเอ่อ
อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
เอ่อเอิ้นหากินข้าวเลยบ่เนาะ
มาตุ่มมาโฮมกัน
มีทุกบ้านครับผม แมนครับนี่ครับสุดยอดยอดครับ
เอาผ้าเขาไม่ให้พอไหม
ตัวที่สองครับผมตัวที่สองโอ้ยได้ยุได้ยุนี่สวยงามเนี่ยครับไก่ย่างห้าดาว
สวยงามมาก
มึงใกล้ๆครับ
มาโท
ชุบครับผมนี่ครับ
อือหือ
เฮาบ่มีเคียงหมุนเฮาเอามือหมุนเอา
ครับผม
นี่ครับอัตโนมือครับผม
อัตโนมือ
เนาะโอ้
โอ
สวยงามสวยงามสวยงามพี่น้อง
้ย
เห็นสุกช็อต
กำลังดีกำลังดีนี่ครับนะเดี๋ยวไปกินกันครับเนาะ
ครับผม
เอาน้ำราดแล้วมาเอาน้ำราดแล้ว
สุดยอดครับนี่ก็
มันจะทำเป็นไฟก่อนปะ
ยำหอย น้ำจิ้มมีครบทุกอย่างครับอันนี้ก็ไก่
ไงก็เว้านำ
กราบสวัสดีครับพี่น้อง
ไปกับเขา
วันนี้
ครับสวัสดีครับเวท เอฟ ซี
ครับผม
จงมีโทษเพิ่นมากินน้ำก็นี่ล่ะไก่
อืม
เอา
เพิ่นมา
เงิน
ประเพณีอีสานเฮาเพิ่นมา เฮ็ด
ผูก
มึงจะใส่เด้อเงิน
ผูก
ครับผมเก็บ
น้องฮัก
ใช่ไม่ได้
ไว้ครับผม
น้องฮัก
เด้อนี่เออใช่
ครับ
ผูกเป็นลูก
ไม่ได้ได้
น้องฮักตะหน่อย
อืม
เออ
อืม
เพิ่นก็ถ้าพ่อเพิ่นก็สิผูกเอาเป็นลูกฮักเพิ่น
อืม พอแล้วก็สิผูกเอาเป็นลูก
เพิ่น
อืม
เห็นน้องจงก็สองเทียสามเทียสองเทีย
ลูกฮักลูกฮัก ครับผม
เพิ่นก็เออ
ประเพณีบ้านๆเฮา
อืม
ก็คือผูกลูกอืม
มาดู น้ำใจก็ดี
ครับผม
บ่ถือตัวถือหยังหน้า
ครับ
เพิ่นก็เลยอยากผูกเพิ่นว่ามักนิสัย
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ให้กวด ดีกวาดเขาดีกวาดเขามาเด้อเออ
กำเอา กำเข้าไป
เพิ่นก็
เออ
ดีกว่าเขากำเอา
มาอยู่เฮียนอยู่ซ่านเด้อ
นี่ล่ะเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
บัดนี้ข้าจักผูกแขนผู้ทุกข์ผู้ทุกข์จักได้เป็นดีผูกแขนผู้เป็นซี่ผู้เป็นซี่จักได้เป็นสมเด็จสะพังสังฆราชผูกแขนพ่อหน้า พอชะพอหน้าจักได้กินข้าวมือเหล่าและแสนเมียผูกแขนเพียเพียจักได้กินบ้านน้อยและเมืองใหญ่ผูกแขนไผ่ไผ่จักได้เป็นเศรษฐีหลวง ขวงให้ไปขวงสร้างไพ่คุณเด้อลูกเด้อตายให้ไปตายค่อยเขาตู่คุณเด้อ ขวงให้ไปขวงสู่สองนอคุณเด้อขวงให้ไปขวงสายข้อสู่เก่าคุณเด้อขั้นเจ้าสิไข่ซะแล้วให้ไข่ปลาอยู่ในบวกคุณเด้อ ขั้นเจ้าสิไข่ซะแล้วให้ไข่ปวกอยู่ในดินคุณเด้อขั้นเสือสิกินเจ้าซะแล้วให้กินข้วยอยู่ในป่าขั้นพาสิพาเจ้าซะแล้วให้พาไม่ตายขีคุณเด้ออมอุอะมุมะมุนมาสถาโสทีพระวันตุเต เอากำเอา เอาให้แม่ผูก
ครับผม เป็นประเพณีครับ
ของข่อยคือผูกยาวอยู่คือตัดยาวอยู่มันคือบ่ผม
แสดงว่ามันอ้วน
มันอ้วน มันอ้วน
ดีไม่แห้งความ
ให้เป็นลูกเป็นเต้าพอได้ให้หัก
อันนั้นบ่ได้ น้อง
อืม
ให้แพงกันเด้อ
ความเจริญ กินไม่หายกว่าลูกลูก
ให้หักอ้าย
ครับผม
หักพี่ชาย
มาเทมาก
ครับผม
เออ
ดีไม่แห้งความเจริญ
สัญญาณ ครับผม
เอามาผูกให้น้องเลยสู
เอามาผูกให้น้องตู้มาผูกให้น้อง
อย่าบอกให้แม่ผูก
มาผูกให้น้อง
มาผูกให้น้อง
เออมาผูกให้น้อง ไป ละไปผูกให้ น้อง
ผูกเอาน้องใช่ก็ไปได้บัดนี้
เออบาทนี้เป็นเอื้อยน้องใช่ใหญ่ได้บาทเนี่ย
อ๋อไปบ่
นี่ละบ้านตั้งแต่
ได้เอิ้น
นี่ละ
ให้หักให้
หูจักกับมา
บ้านอยากมากกะ
แพง
โลด
มา
หักให้แพงพอเออ
หักให้แพงถ้าใหญ่บ่มีใหญ่ก็สิไปขอใส่ดอก
ครับผม
ให้ร่ำรวยๆให้เจริญเจริญลูก
เด็ดเด็ดซี่ผูกเอาน้องใช่
ครับ
ต่อไปนี้ก็สิเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ
แต่พอท่านนี่ผูกก็เป็นครอบครัวเดียวกันคือเก่าล่ะครับ
ครอบครัวเดียวกันนั่นละ
ใช่แบบนี้แบบ
ไป
ให้
นี
พุ่น
ทีมให้ป้า
้ ดีกว่าเท้า
ปลามาพี่กินเขา
นี่แหละพี่น้อง
อยู่ดีไม่แห้งให้เจริญเจริญลูกหลาน
บ่มีหยังดอกบ้านนอกเขาก็จังซี่ล่ะ
ครับผม
ก็ จังใดเราผูกเอาน้องไส้
ให้หักให้แพง พอเด้อให้หักให้แพงพอแม่
เที่ยไอ้ตกทุกข์ได้ยากครับ
ตกทุกข์ได้ยากมากคันทานั่นก็เห็นพอเห็นแม่ก็ให้มาเออ
คือทอดก็มา
นี่ล่ะเฮียนเฮาคือฮอดก็ให้มาเออ
ขอให้น้องจงสุขภาพแข็งแรง มีธุรกิจร่ำรวยร่ำรวยต่อไป
อืมบ่มีไม้
ดีไม่แห้ง
เอาผูกให้น้องแม่มาหน่อย
มาผูกให้น้องแม่น้อย
อ่ะ จับกล้องให้เนี่ย
ลงไปใส่อย่างงี้
ไปไปจับกล้องให้อ้ายให้น้อง ได้ละผู้พี่ไอ้มาผูกแม่
อีวีมาผูกกันหน้า
ไม่ได้
นั่น
ผูกแขนให้น้องแน่ลูกเอ้ย
แขนให้น้องเลยจะได้กินข้าวไว้
มามามา
ลำยอง
แต่หน่อยกำลัง
ลำยอง ซ้าย
ผูก เอาหนองไส้ลาเพิ่นได้บ่
เอาน้อง
อยู่นี่หนองไส้ลา
นี้ให้กว่านี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า
มาเด้อ
มาเด้อกว่านี้หน่อยเอ้ย
เออน้อง
ตอนไหนยังไงเด้อ
หนองไส้
อยู่ด้วยกันมาโดน
อยู่
พี่น้อง
ให้อายุมันขวัญยืนเด้อ
มีหยัง
ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่ามีเด้อลูก
ปรึกษากัน
ให้มี
มีหยังกับทุกอย่างกัน
สุขภาละให้
แม่น
พาแพ้ขา
ไหนบ่ฮู้จักกัน บอกอ้าย
ให้แพ้
ก็ได้
เรียนบ่
แต่ว่าผูกให้น้อง
คือโต
มาดวนใส่แล้ว
เมาแล้วครับ
ใส่มาผูกเอาน้องไว้ได้เอ้ย
มาแล้ว
โอ้
นี่ครับ
มาผูกเอาน้องลูก
หนองไส้ลาของไอ้ตั้ง
ไส้ลานี่กับลูกไส้ลา
ลูกไส้ลาปัญญบันเด้อ
นี่เลขา ลุงเวทเอฟซีเพิ่นนี่ผูกก็ผูกเอาไอ้เอาเพิ่น เอาลาเพิ่น
เนาะพี่น้องไปแจ็คสิวางไหน มันเป็น
เฮ็ดยังก็ขึ้นค่ะ บ่เด้อ
โอ้หอมแก้มหอม
ของแก้มน้องสิ
อย่าไปวนอย่าไปวนพ่อจ๋า
อ้าวลุงใดวันนี้ไอ้ไง
ไหนก็หอมคือจังอ่ะน้องใหญ่หอมน้องแน่เลย
เป็นพี่เขยเจ้าแล้วเด้
พี่อ้ายเด้อบาทนี่จง
เอิ้นพี่ไอ้ได้บาทนี่อืม
เขาเปิดว่า
มากินข้าวปะเนี่ยเอ้า
กินข้าวบ้าน
ไป ก็ได้
เอาอยู่
หนึ่งไก่ โอ้ยเอ่อไก่อบฟางแล้วก็ ส้มตำเนาะพี่น้อง
เอาอันเบิ้งเอาข้างมันมาให้คอยเบิ้งกันนะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ข้างมัน
โอ้ยปลายผูแขนถือกันน้ำมัน
เอาเอาอันนี้ปะเอาข้าวเจ้าปะ
ไก่ไก่
อ้ายเอาข้าวเจ้าบ่
เลือกข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวก็ได้ครับ
เหรอ
จะได้เข้าไปบรรยากาศ
มา มากินข้าวน้ำกันครับผม
ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ได้สมแน่
ยายสมไปหน้าแล้ว
ประมาณนี้เนาะพี่น้องนะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจงรีเทิร์นเนาะ
ครับผม
ครับผม
โอกาสหน้าเนาะเดี๋ยวได้ทำคลิปกันต่อไป
ครับผม ครับผม
ให้มีความสัมพันธ์ที่มันดียิ่งขึ้นไป
แม่
ครับ
ติดตามชมอ่าทุกช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นหน่อยพากินแม่มะลิครัวบ้านๆแล้วก็ในจงรีเทิร์น
อืม ครับ ครับ สืบสานต่อไปเนาะ
ศึกษาต่อไป เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผมอาจจะมีอ่าอาจจะไม่เหมือนเดิมบ้างอะไรบ้างเนาะอยากให้ทุกคนเข้าใจ
ครับ ครับผม
เนาะโอเ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ย ลูกเอ้ยจะเป็นงามคัก
อืม
โอ้ยยอดเลยข้างไก่นี่ เยี่ยมเลยนี่ นี่นี่ข้างไก่
เขาได้
นี่จังเป็นหักคอหักแม่คักๆเด้อหักน้องหักนงหักเอื้อยหักอ้าย
ครับผม
นี่ดีเยี่ยมแท้ๆเออ นี่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งข้างไก่เพิ่นเบิ่งตัวงอๆน้อยๆนี่ได้ลูกตัวงอๆน้อยๆนี่ได้น้อยๆนี่งอๆนี่ เออ มันกลมดี
อ่า
เออกลมดี
อืมเป็นแบบ
บ่แม่นว่าเบิ่งกลางจางตัวใหญ่นี่ได้บ่บ่ได้เกี่ยว
นี้ ครับผม
นี่เบิ่งตัวน้อยๆนี่ เออ
ครับผม
ตัวน้อยๆนี่
เอาแล้วบ้าง
ครับนี้ครับ